ที่หนึ่งในใจน้องเกลเลือกแล้วพี่กัปตันทวงบัลลังก์สำเร็จเป็นพี่ชายเบอร์หนึ่งแต่ละโมเมนต์ดูแลกันดีมาก
ให้เลือกพี่กับกับพี่เจฟเลือกใครคะ
พี่ พี่กับ
โอเค เกือบแล้ว
ความสนิทสนมของน้องเกลและพี่กัปตันไม่ใช่เล่นๆเลยล่ะค่ะพอเรียกได้ว่าคู่นี้เขาเจอกันบ่อยมากๆแถมยังเลี้ยงกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกสมัยที่ยังไม่ได้เป็นเจ๊เกลสุดจ่ำม่ำหน้าหยิกหน้าฟัดขนาดนี้แล้วแบบนี้จะไม่ให้ตัวติดกันตลอดเวลาได้ยังไงพอคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันแทบจะทุกมื้ออาหารวันไหนที่พี่กัปตันไม่อยู่น้องเกลก็เรียกหาทุกครั้งฟังเสียงน้อยๆเรียกหาแบบนี้ก็ทำเอาใจเหลวแทนหนุ่มกัปตันไปเลยล่ะค่ะ
พี่กลับไหม
เอ้า
หาพี่กลับเนาะ
เอ้า
โอเคแป๊บนึง หาพี่กลับ
กับ
โทรหาพี่กลับไหม
อ่ะ
สำหรับหนุ่มกัปตันชลธรเป็นนักแสดงชื่อดังและก็ยังเป็นแฟนหนุ่มของพลอยชวพรเพื่อนสนิทของคุณแม่ชมพู่อารยาที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเกือบจะเป็นคนในครอบครัวของแม่ชมไปแล้วเพราะไม่ว่าแม่ชมกับสาวพลอยจะไปที่ไหนทำอะไรด้วยกันก็จะมีหนุ่มกัปตันติดตามไปด้วยเสมอทั้งยังคอยทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเล่นกับน้องเกลอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย ไม่ใช่แค่พี่กัปตันที่ดูแลน้องเกลอย่างดีแต่น้องเกลนั้นก็ดูแลพี่กัปตันเหมือนกัน
เอาอีกเยอะ
แต่ต้องบอกเลยว่าเจ๊เกลคนแซบนั้นฮอตสุดๆไปเลยล่ะค่ะช่วงนี้เพราะว่าก็มีพี่สุดหล่อหลายคนเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันอย่างหนุ่มต่อธนาภพเองก็โดนตกสุดๆกับลูกอ้อนกอดพี่ต่อไม่ปล่อยจนพี่ยาย่านั้นถูกทิ้งทำมันไส้เลยทีเดียว
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
หรือแม้แต่นักร้องหนุ่มเจฟซาเตอร์ที่ก็ได้ใจของน้องเกลไปแบบเต็มๆเขินพี่ชายคนหล่อจนหกล้มแก้วน้ำคว่ำกันมาแล้วเรียกได้ว่าตัวติดหนึบพี่เจฟก็โดนตกแรงจนเผยว่าอยากจะมีลูกสาวบ้างในขณะที่น้องเกลก็ร้องหาพี่เจฟอยู่บ่อยๆช่วงหนึ่งเลยล่ะค่ะ
คนนี้มาแล้วคนไหนคะ
พี่เจไปไหนอ่ะ
พี่เจ
งานนี้หนุ่มกัปตันก็ขอทวงบัลลังก์คืนแม้จะยุ่งแค่ไหนก็หาเวลากลับมาเอาใจทั้งเล่นด้วยทั้งป้อนไอติมทำเอาน้องเกลหัวเราะชอบใจสุดๆ และแน่นอนว่าหนุ่มกัปตันทวงบัลลังก์คืนได้สำเร็จเมื่อน้องเกลก็ออกปากพูดเสียงดังฟังชัดว่าระหว่างพี่เจฟกับพี่กัปตันน้องเกลก็ขอเลือกพี่กัปนั่นเองจ้า
ให้เลือกพี่กับกับพี่เจฟเลือกใครคะ
พี่ พี่กับ
โอเค เกือบแล้ว พี่กับกับพี่เจฟเลือกใครคะ
พี่กับ
โอเค
แม้จะลังเลไปหน่อยแต่สุดท้ายก็เลือกพี่กัปตันนะคะก่อนหน้านี้หนุ่มกัปตันเองก็เคยเผยวิธีมัดใจน้องเกลว่าจะต้องเป็นคนที่ดีทำให้เด็กรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปเล่นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เสน่ห์ของแต่ละคนว่าจะใช้อะไรมัดใจน้องเกลได้นั่นเองแต่ไม่ว่ายังไงจะพี่คนไหนน้องเกลก็รักหมดแหละจ้า